สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะแม่ส้มจะมาทำหม้อปลาร้าปลาดุกค่ะหรือว่าปลาร้าลอยปลาดุกนะคะอันนี้คือวิธีการทำความสะอาดของแม่ส้มนะซื้อปลามาจากตลาดเพื่อนๆแม่ส้มก็เอามาล้างแล้วก็ใช้น้ำร้อนเนี่ยค่ะลวกมันจะมีไข่ขาวๆออกเนี่ย อันแม่ส้มไม่ได้ขูดนะคะขูดให้ดูเฉยๆแล้วก็เอาไปล้างน้ำผ่านก๊อกเนี่ยแหละค่ะให้ตัวปลาดุกเนี่ยสะอาดแบบนี้เลยนะพอเอามากินแล้วเนี่ยจะไม่มีความคาวเลยค่ะวันนี้แม่ส้มใช้ปลาดุกต้มกับน้ำก่อนเนาะใส่ขิงใส่ใบมะกรูดใส่ดอกข่าเมื่อวานนี้แม่ส้มกินดอกข่าดิบไม่ได้เนาะก็เลยเอามาใส่วันนี้ไม่ได้หล่นปลาร้าเองจ้าแม่ค้าปลาร้าหยุดค่ะเลยต้องใช้ปลาร้าขวดปลาร้าขวดยี่ห้อนี้อร่อยมากๆใส่พริกเติมพริกขี้หนูลงไปนะคะแล้วก็ต้มมะเขือเปื่อยๆเลยค่ะต้มไปกับปลาร้าเลยเพื่อนๆรับรองอร่อยมะเขือจะหวานแล้วน้ำปลาร้ามันจะแทรกเข้าไปข้างในเนี่ยแหละค่ะเสร็จเรียบร้อยและหม้อปลาร้าของแม่ส้มน่ากินไหมคะไปตั้งโต๊ะกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมีหม้อปลาร้าอีกแล้วหม้อปลาร้าปลาดุก อยากกินมากๆเลยอยากกินตั้งแต่ตอนแรกที่ซื้อปลาสวายมาแล้ว แต่ว่าร้านปลาร้าที่แม่ส้มเคยซื้อประจำอะค่ะ ไม่มาขายเลยเพื่อนๆวันนี้ก็เลยได้ใช้เป็นปลาร้าขวดนะคะ มา กินกันเลย ปลาร้าอะไรก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ น้ำลายไหล อร่อย คำใหญ่ๆเลยค่ะ แม่ <laughs> หาอะไร อร่อยเพื่อนๆ กินปลาร้าใช้มืออะได้แต่ถ้าเป็นปลาร้าลอยอะแม่ส้มชอบ ซดน้ำ วันไหน
ที่บ้านเนี่ยแต่ก็ไอ้นั่นเลย แต่ก็ แม่ครัวเลยประตูครัวเลย
มีคนอ้อนกลับบ้าน
ขึ้นไปบนโต๊ะประตูครัวบานแบบ
มีคนอ้อนกลับบ้านเพื่อนๆ
อยู่ตรงนั้นเยอะแยะหมด
แข็งแรงแล้วเก่งแล้วอยากกลับบ้านค่ะ หือ ใช่ไหมแข็งแรงแล้วใช่ไหม ให้กลับดีไหมเพื่อน
ใช่
ๆยายงัดนั่นแหละ
มันไม่ได้แข็งแรงอะไรหรอกมันทำมันก็เหนื่อยแต่ก็ไปเห็นบ้านแล้วสงสาร ปล่อยอย่างก็บ้านไม่มีเจ้าของ ในบ้านก็มีแต่ขี้ฝุ่นพัดเข้าไปในนั้นได้ เปิดบานเกล็ดไว้
สะใจมากเลย ล้างแบบแม่ส้มล้างอะเพื่อนๆค่ะไม่คาวเลยค่ะ แล้วก็สะอาดด้วย มันก็บังหนูเลย มันก็บังหนู มันดังด้วย ต้มใส่มะเขือด้วยนะคะ มะเขือมันหวาน กินมะเขือให้อร่อยต้องกินมะเขือของ เพื่อนบ้านค่ะ เกล็ดปลาหมอ ดอกข่า กินไม่ได้เอามาต้มค่ะ ต้มแล้วอร่อยค่ะ กินดิบไม่ได้ แม่ส้มนะคะ กินไม่ได้ เสียงเด็ก เล่นกับยาย หมดแล้วจ้ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ